รู้เปล่าพรุ่งนี้มีอะไร
ไม่รู้ดิ มีอะไรวะ
มามามาเดี๋ยวผมบอก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์แป๊บ
อะไรวะ
ฮัลโหล ครับ อยู่รามาฮะ ใช่ใช่อยู่ตรงหอพักแพทย์อ่ะ เออ ก็ ตรงโรงเรียนพยาบาล ก็อยู่ตรง หอพักแพทย์ หอพักแพทย์ครับ รามาไงฮะ เออ
บอล
อะ
โชว์ช็อกทอล์กโชว์พรุ่งนี้ใช่ป่ะ
เออทอล์กโชว์นั่นแหละ เออ ก็มีเท่านี้แหละ
จริงเหรอ
เออพรุ่งนี้ปะ
เฮ้ย มันมีอันนึงไม่ใช่เหรอ
อีกอันหนึ่งเหรอ ไปไหนเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่อง ขึ้นเลยนะผมขึ้นเลยนะเอาขึ้นเลย ขึ้น
พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สำคัญมากวันหนึ่งนะครับ อย่าลืมมาพบกับค่ายรามาปณิธานครั้งที่ แปด วันที่ สาม นะครับ
อย่าพลาดกันนะคะ